สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะสำหรับเดือนนี้เป็นประจำเดือนกรกฎาคมด้วยนะคะ สองห้าหกสาม ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขออนุญาต Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูเป็นตามวันเกิดหรือว่าลัคนาราศีแล้วแต่เราจะดูเลยนะคะ แต่อาจารย์ก็ถือว่าคุณก็เป็นชาวราศีกรกฎด้วยเช่นกัน อาจารย์ขออนุญาตอวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรม ขอให้สุขภาพกายแข็งแรงมากๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกท่าน แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอุปสรรคปัญหาใดๆที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้มันมาลายสิ้นไปขอให้ออกไปนะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีสติสัมปชัญญะที่ครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้คุณมีสตินะในการตัดสินใจทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าสติเนี่ยมันสามารถแก้ไขทุกปัญหาได้แหละอาจารย์เชื่อแบบนั้นเสมอนะคะะฉะนั้นก็ ขอให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วกันนะคะ อาจารย์ก็อวยพรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาเริ่มในการทำนายดวงกันเลยดีกว่าค่ะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นแนวพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้า คุณสามารถกดไป playlist ด้านล่างได้เลยนะคะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ให้ หรือเข้าไปในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า แล้วก็กดใน playlist Pick a Card Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าจะมีเป็นพวกพี่หินนะคะ แล้วก็ Lucky Charm Stone ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เลยนะคะอ่าก็เปิดดูกันได้นะคะ มีเป็นร้อยกว่า อี พี เกือบ สองร้อย อี พี อ่ะสองร้อย อี พี เป็นเพลินๆเลยนะคะ ก็ใครเหงาก็เปิดดูกันได้ เพราะเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่สำหรับบางท่านที่อยากดูเป็นอ่าเป็นดวงรายเดือนนะคะ ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องได้เลยนะคะ อาจารย์ขออนุญาตชี้แจงก่อนว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างมากนะคะ general reading ไม่ได้เจาะจงแค่คุณคนเดียว YouTube นะคะ เปิดกว้างให้คนมาดู ฉะนั้นจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตา อย่านำไปงมงาย ต้องดูอย่างมีสตินะคะไม่ใช่ไพ่ของอาจารย์เป็นคนกำหนดดวงคุณนะคะ คุณเองต้องเป็นคนกำหนดดวงชะตาของคุณเองนั่นเองนะคะ ฉะนั้นก็เรามาเริ่มดูกันอย่างมีสติกันเลยดีกว่าค่ะ จากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎจะได้อะไรบ้างนะคะในในเดือนนี้ไพ่พระพิฆเนศ ราศีกรกฎ Divine Support อืม Generosity นะคะ อาจจะมีเสียงฝนตกนะคะ เข้ามาในกล้องนะคะ เพราะว่ากล้องอันนี้จะจับเสียงค่อนข้างไวนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ถือว่าเป็นเสียงธรรมชาติละกันนะคะ เพลินๆ ฟังเพลินๆนะอ่า โอเค เรามาดูกันนะ มีอะไรบ้าง The Hermit Seven of Swords Queen of Swords Page of Swords Four of Pentacles Eight of Cups Three of Pentacles The Tower Page of Wands Nine of Pentacles Temperance and the last one ใบสุดท้ายนะคะ The Sun โอเค โดยภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นมาในทิศทางที่ค่อนข้างดีมากสำหรับเดือนเกิดของคุณด้วยนะคะ หรือใครเป็นดูเป็นลัคนาก็ตามแต่เนี่ย คือพลังงานที่ขึ้นมาอาจารย์มองว่าใครที่เป็นคนที่หมั่นทำความดีนะคะ ไม่คิดร้ายกับผู้อื่น ทำชั่วน้อยที่สุด เป็นคนที่หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้ หรือเป็นคนที่เอาง่ายว่ามีจิตมีจิตที่เมตตาค่ะ เมตตาจิตประมาณนี้ อาจารย์เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณดีมากนะคะ อาจารย์บอกเสมอว่าทุกท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดนะคะ เราอย่าไปหลงระเริงกับมัน แต่อาจารย์แค่จะบอกเฉยๆว่าถ้าเรายิ่งทำดีสิ่งต่างๆดีๆก็จะเข้ามาเหมือนพลังงานด้านบวกเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองเรา เพราะพลังงานที่ขึ้นมาแบบนี้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่อาจจะแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะดลจิตดลใจให้คนรอบๆข้างมาช่วยเหลือเราอุปถัมภ์เรา หรือว่าดลจิตดลใจให้เขามาซื้อสินค้ากับเราก็ได้นะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ แล้วก็ในช่วงพลังงานที่ขึ้นมาในเดือนนี้ของคุณค่อนข้างที่จะมีพลังอำนาจในคำพูดของคุณค่อนข้างเด่น ก็คือปากพารวยหรือว่าวาทศิลป์ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นมาก คือพูดอะไรก็ตามแต่เนี่ยมักได้เงินได้ทองจากคำพูดของตัวเราเอง หรือว่าทำงานถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องยิ่งเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาหรือแม้กระทั่งการพิมพ์นะคะ การสื่อสารทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์ หรือว่าไปพบปะผู้คนต่างๆ จะค่อนข้างดีมากๆนะคะ แล้วช่วงนี้ของคุณเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเองอาจจะทำบุญค่อนข้างเยอะนะคะ หรือเป็นได้เหมือนกันว่าตัวคุณเองอาจจะช่วงนี้อาจจะมีคนมาช่วยเหลือคุณก็ได้ คือมันเหมือนกับว่าเป็นการช่วยเหลือกันไปกันมานะคะ คือยิ่งให้ยิ่งได้อะค่ะที่อาจารย์จะบอกนะคะ แต่ต้องให้โดยไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะ เอาพอประมาณนะ เพราะว่าพลังงานที่ขึ้นมาอาจารย์มองว่าตัวคุณเองมีแรงสนับสนุนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็รวมถึงมีคน back up มีคน support หรือว่าอาจจะมีเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานก็ได้หัวหน้าแม้กระทั่งคนในครอบครัวให้กำลังใจก็ดีนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนเรียนเนี่ยอาจจะแบบได้ครูผู้ช่วย หรือว่าอาจจะเป็นคำว่าไปเรียนพิเศษเพิ่มเติม มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีหลากหลายด้านที่แบบมีการช่วยเหลือได้อะค่ะพลังงานของคุณก็เลยขึ้นไปในทิศทางที่โอเค เดือนนี้ของคุณอาจจะมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เดือนนี้ของคุณเป็นเดือนของการพลิกแพลงสถานการณ์ค่อนข้างเก่ง คือต้องระมัดระวังนิดนึง คือเราเองไปพลิกแพลงใส่คนอื่นเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันบางทีบางครั้งอาจจะเป็น vice versa ได้ด้วยนะคะ คือคนอื่นอาจจะมาพลิกแพลงสถานการณ์ใส่เราได้ด้วยนะคะอ่าฉะนั้นส่วนนี้คือที่อาจารย์จะบอกคือระมัดระวังนิดนึง คืออย่าหูเบา อย่าเชื่อคนง่ายจนเกินไป พิจารณาจากหลักเหตุผลด้วยอย่าใช้อารมณ์ ใช้เซนส์ได้แต่ต้องมีเหตุผลประกอบด้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานเดือนนี้ของคุณเซนส์ของคุณค่อนข้างแรง แต่อย่าเอาแค่เซนส์อาจารย์ย้ำนะ ก็คือเอาเหตุผลประกอบด้วยนิดนึง เพราะว่าในช่วงเดือนนี้ของคุณจะคุณจะมองคนออกมากขึ้นว่าใครมาดีมาไม่ดีควรคุณควรไปทิศทางไหนซ้ายหรือขวาดี ควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรนะคะ คือเหมือนคุณจะรู้มากขึ้น มันเหมือนกับว่าสติคุณดึงมาได้ดีมากขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้ขออีกหนึ่งอย่างว่าให้เรามาระวังเรื่องการหยิบยืมตังค์บางคนบอกอาจารย์คะหนูไม่มีให้คนอื่นหยิบยืมแล้วค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นข้อดีนะ <laughs> คิดว่าเป็นข้อดีแล้วกัน เพราะว่าพลังงานขึ้นแบบนี้อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์เด็ดขาดนะคะ ให้เรามาระวังนิดนึง หรือบางทีมันเป็นการหักหลังนะคะ ฉะนั้นให้ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ทุกชนิดเอาไว้ละกันนะคะ ถ้าเราเรามาระวังมันก็จะไม่เกิดขึ้น เราไม่ได้ดูดวงเพื่อให้มันนั่งเครียดแต่เพื่อระวังเพื่ออยู่เหนือดวงนะคะ สิ่งเหล่านี้นะ ฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์พูดเลยว่าเดือนนี้ของคุณเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะ แต่เหนื่อยแล้วมันดีนะคะ เหนื่อยแล้วสำเร็จนะคะ เหมือนคุณทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าคุณลุยเดี่ยว แต่คุณก็จะมีคนช่วยสนับสนุนอยู่นะ แต่ถ้าคุณทำแบบเขาเรียกว่าลุยเดี่ยว หรือว่ากล้าในการลงมือทำหรือมีการกล้าตัดสินใจมากขึ้น หรือคุณอาจจะกล้าตัดสินใจมากขึ้นช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะ เหมือนทำอะไรก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่ถูกต้องละกัน ประสบความสำเร็จอยู่ เรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวคุณ Eight of Swords นะคะอ่ะเห็นไหมงานหนักอยู่นะ Ten of Wands ขึ้นมา Two of Wands ขึ้นมานะคะ Five of Swords ขออีกหนึ่งใบนะคะ Ace of Wands คือพลังงานที่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าเดือนนี้ของคุณอะถ้าคุณทำงานหนักอะค่ะอ่าแล้วก็มันจะไม่เสียแรงเปล่า แต่บอกเลยว่าทำงานสบายไม่มีนะคะ คืออาจารย์จะบอกเลยว่าดีกว่าไม่มีงานทำแล้วก็มนุษย์ทุกคนแหละค่ะจริงๆถ้าเรายังเป็นมนุษย์ที่ต้องหาเงินอยู่นะคะยังไม่ได้รวยล้นฟ้าถึงคนที่รวยล้นฟ้าเขาก็ยังหาเงินอยู่นะคะเอ่อฉะนั้นมันก็ต้องมีเหนื่อยเหนื่อยบ้างล่ะค่ะคือเราเราบ่นได้เราเราเราแบบล้มได้แต่เราต้องลุกขึ้นมาให้ได้ค่ะเพราะว่าอาจารย์เชื่อเสมอว่าคนอื่นที่เขาลำบากกว่าเรามีเยอะมากนะคะตอนนี้เราทำทำตัวเราเองให้ให้ดีที่สุดอะคือเราพยายามให้เต็มที่แล้วกันเราถือว่าถ้าเราพยายามเต็มที่แล้วถือว่าโอเคแล้วนะคะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังพลังงานขึ้นแบบนี้บางทีบางครั้งในช่วงระยะเวลาเดือนนี้คุณเองต้องแค่ระมัดระวังว่าเอออาจจะมีคนมาเอ่อนินทาว่าร้ายหรือบางทีบางครั้งอิจฉาริษยาเราหรือเลื่อยขาเก้าอี้เราหรือพยายามที่จะกลั่นแกล้งเราแต่บางทีบางครั้งถ้าเราไม่ใส่ใจเอาอารมณ์ไปเกี่ยวข้องกับคนพวกนั้นมากจนเกินไปไม่ต้องไปทำอะไรอยู่นิ่งๆเดี๋ยวกรรมวิบากกรรมมันจะจัดการเองโดยที่เราไม่ต้องไปสาปแช่งไม่ต้องไปทำอะไรเขาอาจารย์เชื่อว่าไม่มีใครทำชั่วได้ดีแน่นอนนะคะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงถ้าตัวเราเองไปทำคนอื่นเขามันเด้งเข้าหาคุณไวมากนะบอกไว้เลยเพราะว่าของคุณเนี่ยเหมือนทำดีได้ดีไวแต่ทำชั่วเนี่ยก็ไวด้วยเช่นกันนะคะฉะนั้นมันเหมือนคำว่าเสมอตัวนะพลังงานที่อาจารย์เห็นถัดไปนะคะในช่วงระยะเวลานี้บางทีบางครั้งคุณเองอาจจะแบบเบื่อในการทำงานร่วมกับบางคนแต่บางทีบางครั้งคนเรามันต้องมีความ professional หรือว่าเขาเรียกว่าใส่หัวโขนใส่หน้ากากบ้างในบางครั้งนะคะคือถือว่ามันไม่ผิดหรอกเพราะว่า ทุกอย่างแหละบางทีเราเหมือน the show must go on นะคะคือถึงในใจเราอาจจะไม่ชอบคนนี้หรือว่าเราอาจจะประสบเรื่องอกหักหรืออะไรก็ตามแต่ในใจเราแต่เราเองต้องบางทีบางครั้งเราต้องปั้นหน้าบ้างอะค่ะอ่ะมันก็เหมือนแบบยิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่าเออคุยให้ได้กับทุกคนนะคะเพราะบางทีบางครั้งเราอาจจะไม่ชอบคนนี้แต่เราต้องทำงานร่วมกับเขาฉะนั้นช่วงนี้เรามาระวังเรื่องคำว่าปากเสียงได้ด้วยนะคะไม่ชอบใครบางทีเก็บไว้ในใจหากมันจำเป็นต้องต้องพูดคุณจะไฟก็ไฟได้แต่ต้องไฟอย่างมีเหตุผลอย่าใช้อารมณ์เป็นหลักเพราะเมื่อไหร่ที่คุณใช้อารมณ์คุณจบทันทีนะคะอ่าแล้วก็พลังงานเดือนนี้อย่างที่อาจารย์พูดคือทำงานค่อนข้างเหนื่อยนะคะอ่าจะมีงานวิ่งเข้าชนคุณเยอะบางคนบอกอาจารย์คะหนูทำพวกฟรีแลนซ์อ่าหรือทำงานประจำแล้วมีงานอีกอาชีพหนึ่งเนี่ยช่วงนี้อาจจะแปลว่าทำงานมือเป็นระวิงก็ได้นะคะงานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่อาจจะค่อนข้างที่จะมาเพิ่มพูนให้กับตัวคุณแต่ทำมันไปเถอะดีกว่าไม่มีงานทำอาจารย์มองว่าคนที่มีงานทำหรือว่าตัวเราเองเหนื่อยเนี่ยอาจารย์มองว่ามันมันมันเป็นความสนุกนะเราเรามองเป็นแง่แง่ดีบ้างสิเอออย่าไปมองเป็นแง่ร้ายว่าโอ๊ยทำงานแต่ละวันเป็นหนึ่งเป็นซอมบี้คือพลังงานที่ขึ้นมาอาจารย์มองว่าตัวคุณอะรู้สึกว่าทำงานแต่ละวันเนี้ยรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินเป็นซอมบี้เลยเราต้องดึงพลังงานด้านบวกอะทำให้ตัวเอง refresh นิดนึงนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำมันเราหลีกเลี่ยงมันไม่พ้นนะคะเข้าใจไหมเออบางทีบางคนเนี่ยบอกว่าเอออาจารย์หนูอยากไปทำงานที่อื่นแต่ทำไม่ได้หนูก็ต้องทำตรงนี้ทำมันไปเถอะนะทำมันไปก่อนนะเพราะพลังงานขึ้นแบบนี้บางทีบางคนเนี่ยมีมีอารมณ์คิดอยากลาออกหรือว่าทำอย่างอย่างอื่นก็ได้หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคำว่าเดินทางระยะสั้นช่วงช่วงนี้ก็ได้เหมือนเปลี่ยนย้ายสาขาหรือว่าอาจจะเป็นคำว่า ตัวคุณเองอาจจะมีการก้าวกระโดดในการงานมากขึ้นก็ได้นะคะแต่สำหรับบางคนที่อยากลาออกจากงานไปทำงานที่อื่นอาจารย์แนะนำเฉยๆนะพลังงานขึ้นแบบนี้คือไปได้แต่คุณเองต้องมีงานใหม่ที่แน่ใจว่ามั่นคงและรองรับคุณได้ดีจริงๆนะคะไม่ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเพราะพลังงานขึ้นแบบนี้มันเหมือนกับว่ายั้งไว้ก่อนคิดดีๆก่อนวางแผนดีๆก่อนมันเหมือนกับว่าไปได้แต่มันยังไม่สุดอะเออพลังงานขึ้นแบบนี้นะคะนอกจากเสียว่าอีกที่นึงรับและอ่าทุกอย่าง perfect และผลประโยชน์โอเคและ benefit ทุกอย่างเออโอเคค่อยไปนะคะดูความเหมาะสมเอาเองละกันอันนี้เราต้องต้องกำหนดดวงเราเองนะคะไม่ใช่ไพ่ของอาจารย์นะอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นแล้วก็ช่วงนี้อ่ะอาจารย์บอกหนึ่งอย่างว่าตัวเราเองเนี่ยเวลาเราสมมติเราทำงานกลุ่มหรือทำงานกับหลายๆคนเนี่ยบางทีบางครั้งฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเพราะพลังงานที่ขึ้นมาบางทีบางครั้งตัวเราเองอาจจะเจอคนที่ทำตัวน้ำเป็นน้ำเต็มแก้วก็ได้หรือเราเองอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้มันไพ่ไพ่มันสามารถเป็นได้สองฝ่ายนะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประมาณนี้นะคะฉะนั้นช่วงนี้บางทีบางครั้งพยายามรับฟังความคิดเห็นคนอื่นด้วยนะคะอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะเพราะว่าบางทีบางครั้งในเดือนนี้คุณอาจจะได้ศึกษาหาความรู้จากคนเก่งก็ได้นะถ้าแปลอีกแง่มุมหนึ่งเพราะว่าพลังงานที่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าคุณจะได้ความรู้ความสามารถเพิ่มจากประสบการณ์ที่คุณกำลังจะเจอหรือประสบในเดือนนี้ค่อนข้างชัดเจนมากเลยและมันเป็นคำว่าก้าวกระโดดในชีวิตของคุณหรือว่าประสบความสำเร็จคือไพ่ใบสุดท้ายใบสรุปขึ้นดีมากเป็น Ace of Wands นะคะก็คือหนึ่งไม้เท้าส่วนมากมันแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จแต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จคนเราทุกคนละค่ะ มันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนนะคะ กว่าที่แบบมหาเศรษฐีจะมาร่ำรวย หรือพ่อแม่เราจะประสบความสำเร็จ อันนี้คือสมมุติให้ฟังนะคะ คือคนเรามันก็ต้องผ่านล้มลุกคลุกคลานมาก่อน ประสบการณ์ที่แย่ ประสบการณ์ที่ดี ฉะนั้นมันก็คือประสบการณ์นะคะ ฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่าพลังงานที่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณจะเจอหลากหลายรสชาติมากในเดือนนี้ <laughs> แต่สุดท้ายในใบสรุปคือมันเป็นรสชาติที่ดีนะคะ มันเหมือนกลมกล่อมประมาณนี้นะคะ อ่ะก็ลุยกันต่อไปนะคะ ศึกษาหาความรู้กันต่อไป เพราะว่าเดือนนี้บางคนอาจจะมีการเรียนเพิ่มเติมในสายอาชีพที่คุณทำหรือโดนส่งไปเรียนเพิ่มเติมก็ดีนะคะ ฉะนั้นมันดีมากๆเลยนะ บางบางคนที่ทำงานนอกสถานที่นะคะ อย่างเช่นอาจจะต้องเดินทางทำงานนอกสถานที่ต่างๆ จะค่อนข้างเด่นพอสมควรเลยเหมือนกันนะ อ่า แล้วก็ใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการเจรจาที่อาจารย์บอกแต่ต้น หรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะต้องแบบทำงานอยู่เบื้องหลังช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าอาจจะเป็นหมอแพทย์พยาบาลนักจิตวิทยานะคะ ครูบาอาจารย์ หรือว่าบุคคลที่ต้องให้ความรู้ผู้อื่น ผู้อื่นนะคะ จะค่อนข้างโดดเด่นนิดนึงนะคะ ในเดือนนี้นะ แล้วก็พลังงานที่ขึ้นมาถัดไปก็คือใครที่ทำงานแบบ multitasking อะค่ะ ทำงานหลากหลายอย่างนะคะ ทำอาชีพหลักอาชีพเสริม หรือทำทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันจะค่อนข้างเด่นด้วยเช่นกันนะคะ สู้ๆ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนค่ะ เพราะว่าอย่างตัวอาจารย์อาจารย์ก็เหนื่อยค่ะ ทุกทุกคนเหนื่อยหมดแหละ แต่แค่ว่าไม่ใช่มานั่งบ่นอะเอ่อพอพอนั่งบ่นปุ๊บพลังงานด้านลบพลังงานด้านสีดำเข้ามา ให้ดึงพลังงานด้านสีขาวเข้ามาดีกว่า การมองโลกในแง่บวกไม่ได้บอกให้มองโลกสวย มองบนความเป็นจริงว่ามีขึ้นมีลงมีขาวและดำ มีหยินมีหยางนะคะ ไม่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรอกค่ะ คิดซะว่าเราทำตัวเองให้ดีที่สุดละกัน อย่าไปมองคนอื่นมาก บางทีบางครั้งไม่ต้องไปใส่ใจมาก ใครจะว่าอะไรก็เรื่องของเขา ถ้าถ้าเราทำผลงานออกมาดีแล้ว เราเราเวลาคนมาอิจฉาเราอาจารย์จะบอกเสมอว่าฉันจะทำให้ดีกว่า อ่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นการเหมือน เขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเราเองไปเรื่อยๆอะค่ะ โดยที่แบบไม่ต้องไปสนใจอะไรเขามากอะค่ะอาจารย์เชื่อว่าในเดือนนี้คุณจะพิสูจน์ตัวเองได้ดีมากนะคะ เรามาเริ่มดูการเรียนของคุณดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ King of Swords ขึ้นมานะคะ Three of Wands ขึ้นมาอ่าดีมากการเรียนของคุณค่อนข้างไปในทิศทางที่สวยงามมากนะคะอ่าบางท่านเนี่ยถ้าอ่านหนังสือเยอะตั้งใจอ่านหนังสือ ตั้งใจศึกษาหาความรู้ ความความพยายามของคุณน่ะมันจะกำลังจะส่งผลประสบความให้คุณประสบความสำเร็จแล้วนะคะ คือพลังงานขึ้นแบบนี้ค่อนข้างดีมากมันเหมือนกับว่าแต่ถ้าถ้าอันนี้คือคือคือยกเว้นนะ ถ้าคุณไม่ค่อยอ่านหนังสือ หรือว่าละเลยอ่ะมันมันก็จะประสบความสำเร็จยากนะคะ ฉะนั้นมันเหมือนเปรียบให้ฟังว่าฟ้ามันเปิดแล้วอ่ะ แต่ถ้าคุณไม่พยายามที่จะตั้งใจทำอดทนพยายามก็เท่านั้นนะคะอ่าฉะนั้นเลยบอกว่าพยายามนิดนึงนะแล้วมันจะสำเร็จเพราะว่าพลังงานที่ขึ้นมาบางคนอาจจะมีโอกาสซิ่วจากคณะเดิมไปคณะอื่นก็ได้นะเออหรือว่ามันแปลว่าเรียนออนไลน์ก็ได้หรือเรียนเพิ่มเติมก็ได้ เพราะว่ามีการก้าวกระโดดก้าวหน้าการเดินทางการเปลี่ยนโยกย้ายต่างๆนะคะ แต่บางคนอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปไหน แต่มันแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้คุณกำลังจะก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งและกำลังจะประสบความสำเร็จและแล้วมันดีมากแปดไม้เท้าขึ้นส่วนมากแล้ว เป็นด้วยความราบรื่นไปด้วยความราบรื่น คุณทำอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้จะ happy ending มาก หรือว่าทำให้คนอื่นภาคภูมิใจและตัวเราเองภาคภูมิใจด้วยนะที่สำคัญที่สุด ฉะนั้นอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมากๆ ใครที่กำลังทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะเหนื่อยนิดนึงเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จทั้งสองด้านเลยของคุณนะคะ บางคนเนี่ยกำลังรอสถานการณ์โควิดดีขึ้นกำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศไปได้เลยนะคะ ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นจริงๆนะหรือบางคนอาจจะเป็นการเรียนข้ามจังหวัดอ่ะคุณอยู่ที่จังหวัดอ่าอีกอ่าอีกจังหวัดนึงจะมาเรียนที่กรุงเทพหรือกรุงเทพจะไปเรียนที่เชียงใหม่อันนี้คือสมมุติให้ฟังเฉยๆจะค่อนข้างดีมันเหมือนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันแปลว่าคุณกำลังเตรียมตัวที่จะกลับมาเรียนก็ได้มาเดินทางมาเรียนหรืออะไรก็ตามแต่ดีมากๆนะคะเอาเป็นว่าดีเลิศนะคะสู้ๆนะจ๊ะ เรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงินค่ะเป็นยังไงบ้างนะ การเงิน Judgment ขึ้นมา uh, Page of Pentacles นะคะ Knight of Wands แล้วก็ The Death ขึ้นมาบางคนอาจจะมีโอกาสได้มรดกตกทอดนะคะหรือบางคนอาจจะขายบ้านขายรถขายที่ดินได้นะพลังงานที่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าคุณเองเหมือนได้เงินมาจากบางสิ่งบางอย่างที่เขามอบมาให้อะเหมือนเป็นสิ่งที่แบบคุณจำเป็นจะต้องได้อะค่ะหรือบางคนอาจจะเป็นกองทุนต่างๆแบบอ่าเพื่ออ่าหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการไปฝากก็ได้หรือมีการลงทุนเงินสักอย่างเนี่ยเพื่อไปลงทุนกับอะไรสักอย่างเพื่อเพื่อผลประโยชน์ในอนาคตถือว่าดีมากๆนะพลังงานที่มาโดยโดยภาพรวมเนี่ยอาจารย์มองว่าช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะ เรียกว่าไงดีมันมีเหตุที่จะต้องได้มาและมีเหตุต้องเสียไปอะค่ะแต่มันเสียไปกับสิ่งที่จำเป็นบางคนบอกอาจารย์คะบางทีอาจจะเสียเรื่องสุขภาพได้ไหมได้นะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคือสุขภาพตัวเราเองหรือคนในครอบครัวก็ตามนะคะอันนี้ทำนายโดยกว้างนะไม่ต้องไปอินจัดบางคนอินจนเกินไปนะคะคือมันมันมันแค่ว่าเราต้องระมัดระวังเท่านั้นเองถ้ามันเกิดขึ้นเราเองก็ต้องเตรียมตัวไว้เท่านั้นเองแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องดีเท่านั้นเองนะเพราะพลังงานนี้มันแปลได้หลากหลายอย่างมากๆพอสมควรเลยนะแล้วก็แต่ช่วงนี้อาจารย์มองว่าคุณจะค่อนข้างใช้เงินเก่งไงอาจารย์ถึงบอกว่าหามาได้แต่ก็มีเหตุออกไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะฉะนั้นช่วงนี้ให้เรามาระวังเหมือนการใช้เงินเหมือนเด็กอ่ะเออเหมือนเหมือนเออได้อยากได้นู่นอยากได้นี่กิเลสตัณหาเยอะอ่าอยากได้อยากศัลยกรรมก็ได้เพราะพลังงานขึ้นแบบนี้มันมีโอกาสที่คุณจะไปทำศัลยกรรมหรือว่าเสริมสวยทำให้ตัวเองดูดูหล่อดูดีหรือว่าลงเงินไปกับฟิตเนสก็ได้นะคะคือเป็นได้หมดคือพลังงานขึ้นจริงๆมันขึ้นในทิศทางที่ดีนะในการเงินที่คุณหมดไปมันเหมือนหมดไปกับสิ่งที่เป็นเป็นประโยชน์หรือจำเป็นจะต้องหมดหรือชดใช้หนี้สินอะไรก็ตามแต่นะคะแต่แค่ว่าช่วงนี้มันเก็บเงินไม่อยู่เลยต้องพูดแบบนี้เลยนะคะฉะนั้นก็ใช้สติในการควักเงินออกจากกระเป๋านิดนึงจะโอนจะอะไรก็ตามแต่ดูดีๆละกันแล้วก็อย่างที่อาจารย์พูดแต่ต้นว่าอย่าให้ใครเขาหลอกลวงเราได้นะคะในเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะอย่าไปเซ็นค้ำประกันใครอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ถ้าจะให้หยิบยืมตังค์ประหนึ่งว่าทำบุญเลยนะคะอ่าฉะนั้นก็แปลว่าอะไรเออใช้สติหน่อยนิดนึงนะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะถ้าจะให้ให้แต่พอดีให้โดยที่เรารู้สึกว่าเออไม่ต้องได้คืนหรอกอะไรเงี้ยเพราะว่าพลังงานดูลักษณะแล้วมันเหมือนไปแล้วไปรับเลยนะคะอ่าก็ให้ให้ให้ดูดีละกันเพราะว่าเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นได้เหมือนกันเหมือนกันนะบางคนเนี่ยมันเหมือนกับว่า การโดนโกงมันเป็นคำว่าในในในแนวสื่อออนไลน์ได้ด้วยอะค่ะแชร์หรืออะไรก็ตามแต่คุณต้องระมัดระวังเองนะอันนี้คือโทษใครไม่ได้นอกจากเราเองต้องตั้งสติแล้วดูดีๆนะคะอ่ะ ก็ถือว่ามันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกนะบางสิ่งบางอย่างนะ คนเราบางคนบอกโดนโกงบางทีแบบคือถ้าถ้าเราเชื่อในอดีตกรรมอดีตชาติการดูดวงมันจะมีมีเกี่ยวกับเรื่องความดีความชั่วอยู่แล้วอาจารย์เชื่อว่าบางทีบางครั้งเราไปเอาของเขามาในอดีตกรรมนะคะฉะนั้นไม่ต้องย้อนไปไกลเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดฉะนั้นตอนเนี้ยต้องระมัดระวังตัวเราเองให้มากที่สุดเท่านั้นเองนะคะอ่ะเรามาดูต่อนะคะสำหรับเรื่องความรักคนโสดเอาแบบโสดสนิทก่อนนะคะเป็นยังไงบ้าง Knight of Pentacles ขึ้นมา King of Pentacles ขึ้นมานะคะเหมือนจะมีคนเข้ามาอยู่นะเนี่ยของตัวคุณเนี่ยแต่มันเหมือนกับว่ามีการแข่งแย่งชิงดีหรือว่าเราไปเองเราเองไปแข่งแย่งกับคนอื่นก็ได้นะเพราะพลังงานขึ้นแบบนี้มันเหมือนกับว่า คุณเองอาจจะมีคนเข้ามาชอบเยอะก็ได้นะคะช่วงนี้อาจจะเนื้อหอมหรือว่ามีคนให้ความสนใจคุณเยอะแต่ดูลักษณะแล้วมาจากการงานหรือสถานที่ที่คุณไปเรียนก็ได้บางคนมาเจอกันมหาลัยเรียนพิเศษแล้วไปเจอกันนะคะหรือว่ามันแปลว่าทำงานทำผลประโยชน์ร่วมกันแล้วเจอกันก็ได้เพราะพลังงานขึ้นแบบนี้มีโอกาสที่จะมีแบบคนที่รูปร่างหรือว่ามีลักษณะที่ character ดูดีนิดนึงอะค่ะอ่าคือเข้ามาในชีวิตของเราหรือว่าอาจจะเป็นคำว่าคนนี้มีฐานะมีภูมิฐานที่ดีหรือว่ามีหน้ามีตาในสังคมก็ได้นะในสายอาชีพของเขาแล้วก็รวมถึงอาจจะมีอาชีพที่ค่อนข้างเป็นหลักเป็นแหล่งเลยแหละนะคะค่อนข้างมั่นคงเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้หรือตัวคุณเองเป็นคนคนนั้นและเข้าไปจีบคนไปจีบคนอื่นนะคะก็มีโอกาสที่จะจีบติดหรือว่ามีคนเข้ามาในชีวิตของคุณให้กระชุ่มกระชวยหัวใจเหมือนกันแต่มันยังเหมือนว่ายังขัดแย้งอยู่ฉะนั้นมันแปลว่าอะไรได้แค่คุยได้แค่กระชุ่มกระชวยหัวใจแต่ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานด้วยกันนะคะคือมันก็ต้องรอเวลานิดนึงเพราะพลังงานขึ้นแบบนี้ถ้าในกรณีบางคนเพิ่งผิดหวังจากเรื่องความรักอาจารย์พูดเลยว่าอย่าเพิ่งมีใครนะคะตอนนี้ยังไม่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเพราะว่ามันเหมือนยังไม่ขาดกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทางความรู้สึกก็ได้นะคะอ่าแต่ถ้าบางคนบอกว่าเออหนูโสดอยู่แล้วแบบโสดจริงๆไม่ได้มีใครไม่ได้ห่วงหาอาทรใครอ่าอาจารย์มองว่ามันเหมือนกับว่าจะมีคนเข้ามามันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยอะค่ะแต่เป็นได้เหมือนกันว่าบางคนอาจจะไม่อยากมีคู่ก็ไม่ต้องมีเพราะว่าจริงๆพลังงานที่ขึ้นมาแบบนี้บางทีบางครั้งคุณเองอาจจะไปโฟกัสในการทำงานการหาเงินการสร้างอนาคตหรือการเรียนของคุณก่อนก็ได้ซึ่งไม่ผิดการที่เราอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงว่าเราลดคุณค่าในตัวเราเองลดน้อยลงเลยถ้ามันจะมีต้องมีให้ดีให้ดีก่อนตอนตอนตอนที่โสดนะไม่งั้นก็อยู่โสดไปดีกว่านะคะเพราะพลังงานขึ้นแบบนี้ส่วนมากแล้วมันแปลว่าตั้งใจหาเงินตั้งใจทำงานก็จะดีนะอ่าฉะนั้นความรักหาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าคนมันจะใช่อ่ะเดี๋ยวมันก็เข้ามาเองโดยที่เราไม่ต้องพยายามกันมันมากหรอกค่ะถ้าเรายิ่งพยายามบางทีอาจจะไม่เจอก็ได้นะสำหรับบางท่านนะ อ่ะเรามาดูคนโสดที่แบบมีสถานะที่คลุมเครือไม่ค่อยชัดเจนมีคุยอยู่แหละอ่ะ King of Cups ขึ้นมานะคะ The Strength ขึ้นมาไพ่มันขึ้นว่ามีโอกาสที่จะก้าวหน้าเหมือนกันในความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณและเขานะคะเหมือนมีการเปิดเผยกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นเรียนรู้กันมากขึ้นนะคะแล้วก็บางท่านถ้าโชคดีหน่อยก็มีโอกาสที่จะพลิกผันได้เป็นแฟนกันเลยเหมือนประหนึ่งว่าคุณเจอเนื้อคู่อีกหนึ่งคนที่คุณ แบบต้องต้องได้เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะเพื่อมาชดใช้บุญหรือกรรม <laughs> อะไรก็ตามแต่นะเพราะว่าพลังงานที่ขึ้นมามันเหมือนกับว่ามีการก้าวกระโดดในเรื่องความรักของคุณเหมือนกันบางคนอาจจะแบบเจอกันผ่านสื่อออนไลน์หรือว่าคุณเองอาจเคยเจอหน้ากันแล้วแต่มีการแลกไลน์กันหรืออะไรก็ตามแต่กันอยู่เนี่ยมันก็เหมือนมีการ co-connect กับกับคนคนนี้อยู่แล้วก็มีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะเหมือนชอบกันมากขึ้นก็ได้ยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนก็ได้แต่มีความรู้สึกดีๆให้กันมากขึ้นช่วงนี้อาจจะโทรคุยกันมากขึ้นแชทกันมากขึ้นใช้สื่อออนไลน์กันมากขึ้นบางคนอาจจะเป็นคำว่า long distance relationship ก็คือเขาเองอาจจะอยู่ไกลกันอาจจะเป็นคนไทยคนไทยต่างแดนหรือว่าอาจจะเป็น ชาวต่างชาติชาวต่างชาติที่อยู่ต่างแดนก็ได้เป็นได้หมดเลยเพราะพลังงานที่ขึ้นแบบนี้ส่วนมากแล้วมันแปลว่าคุณทั้งสองคนบางคนอยู่ห่างไกลกันนะคะแต่พออยู่ห่างไกลกันกลับรักกันนะไม่ใช่ว่าทะเลาะกันนะรักกันนะและเข้าใจกันมากกันด้วยนะคะเพราะว่าพลังงานขึ้นแบบนี้คือแบบบางคนเนี่ยอาจจะต้องเดินทางมาเจอกันหรือมันแปลว่าตอนนี้ต้องใช้สื่อออนไลน์ในการติดต่อสื่อสารกันเยอะให้ประหนึ่งว่าอยู่ใกล้กันนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรถือว่ามั่นคงอยู่ดีนะคะหรือพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปได้เรื่อยๆนะเรามาดูคนที่มีแฟนมีคู่หรือแต่งงานแล้วอาจารย์ขออนุญาตรวบยอดเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างไพ่มันขึ้นว่าคุณทั้งสองคนต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องการทะเลาะกันเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นมีเรื่องไม่เข้าใจกันแต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนก็ไปจากกันไม่ได้นะคะมันเหมือนยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องชดใช้กันต่อไปหรือว่ามันมีคำว่าผูกพันหรือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ต้องผ่อนนู่นผ่อนนี่อ่าหรือว่าอาจจะมีบุตรมีลูกกันอยู่เพราะว่าพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าสำหรับคนที่จะแต่งงานเนี่ยคือถ้าคุณคิดจะมีบุตรมีลูกให้ไปปรึกษาแพทย์ได้เลยเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกค่อนข้างสูงนะคะอ่าเพราะว่ามันเหมือนมีสมาชิกเพิ่มนะคะก็คือบุตรลูกนะคะไม่ใช่แนวชู้สาวนะแต่ถ้าในกรณีบางคนเนี่ยเป็นคู่กันอยู่ก็คือเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยยังไม่ได้แต่งงานนะคะอ่าช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการเข้าใจผิดหรือมันแปลว่ามีการจับได้ในบางสิ่งบางอย่างที่โกหกก็ได้หรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายในนิสัยหรือทัศนคติ ของคุณทั้งสองคนมันไม่เข้ากันมันไม่จูนกันฉะนั้นถ้าคุณยังอยากอยู่ต่อกันนะคะคือพยายามนิดนึงคุยกันเหมือนเพื่อนนะคะคือพยายามคุยความในใจพยายามที่จะปรับให้อยู่ให้ให้อยู่ด้วยกันให้ได้อะค่ะไม่ฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะจากลากันสูงนะเพราะพลังงานขึ้นแบบนี้ถ้าทะเลาะกันและครั้งนี้ไม่ค่อยเคลียร์ใจกันมันมีโอกาสที่จะห่างกันสักพักเลยนะหรือถึงขั้นเลิกลากันเลยฉะนั้นเรามาระวังตรงจุดนี้นิดนึงแต่ถ้าคุณทั้งสองบอกอาจารย์คะหนูไม่มีปัญหาอะไรกับแฟนหนูรักกับแฟนดีอาจารย์ยินดีด้วยนะคะว่าคุณสามารถ control กันได้แต่แค่ว่าเดือนนี้เดือนกรกฎาคมเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ แคลงใจกันนะคะยังไงก็ต้องเปิดใจคุยกันให้ได้นะไม่ฉะนั้นมันมันจะยาวนะปัญหานี้นะอ่าบางทีบางครั้งปัญหามาจากคนรอบข้างมาจากคนอื่นก็ได้นะคะมันทำให้คุณทั้งสองคนเกิดปัญหาได้ด้วยนะคะอืม ฉะนั้นถ้าถ้ารักกันเคลียร์กันนะคะ อย่าให้มันเกิดปัญหาเพราะอาจารย์ก็ไม่เห็นอยากไม่อยากเห็นคู่ไหนเลิกกันแน่นอนนะคะเพราะว่าอยากให้รักกันแบบนี้จะดีกว่ามีความสุขมากกว่าเนาะทะเลาะกันแล้วทุกข์เรามาดูเรื่องสุขภาพค่ะเป็นยังไงบ้างสุขภาพของคุณนะคะ คือไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าสุขภาพไม่ดีหรืออะไรมันมันต้องระมัดระวังแค่เรื่องบริเวณขานะคะสะดุดหกล้มประมาณนี้มากกว่านะคะแล้วก็อืมไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงขนาดนั้นถ้าเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองนะคะแล้วก็แค่ระมัดระวังเรื่องแบบอากาศเปลี่ยนแปลงไข้หวัดคัดจมูกนะคะแพ้อะไรอย่างเงี้ยอ่ามันจะเป็นเหมือนแพ้อากาศมากกว่านะคะนอกนั้นปกติดีนะคะแล้วก็จะเดินเหินอะไรก็อยู่บนความไม่ประมาทด้วยนะคะอ่าจะเดินลงบันไดขึ้นบันไดระวังสะดุดนิดนึงหรือว่าสะดุดโขดหินหรืออะไรก็ได้นะคะหรือว่ามันแปลว่าคุณเองแบบเขาเรียกว่าซุ่มซ่ามอะค่ะช่วงนี้จะแบบมีแผลหรือว่าฟกช้ำค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะแต่โดยภาพรวมอย่างอื่นไม่ค่อยมีอะไรที่มีปัญหานะคะที่ขึ้นมานะคะอ่าเรื่องการทำบุญนะคะอ่าอันดับแรกอย่าลืมว่าหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะอาจารย์จะแปะบทสวดมนต์เอาไว้ให้เป็นเป็นบทสวดมนต์เบสิกนะคะอ่ามีคนเขียนเอาไว้ในพันทิปเขาเรียงลำดับเอาไว้ให้เลยนะคะตั้งแต่ปีสองห้าห้าหกแล้วมั้งต้องขอบคุณนะคะเจ้าของกระทู้อาจารย์ไม่ทราบว่าเป็นใครอาจารย์แค่อ่ารู้สึกว่าอันนี้คือเป็นบทเบสิกถ้าคุณจะสวดบทอื่นใส่เข้ามาเองอาจารย์แปะเอาไว้แล้วก็คืออาราธนาศีลห้าอรหังสัมมาพาหุงชัยปริชชินบัญชรแผ่เมตตากรวดน้ำนี่คือเบสิกจะสวดบทอื่นเพิ่มแล้วแต่คุณนะคะนั่งสมาธิบ้างสัก ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อดึงสติให้กับตัวเราแต่บางคนบอกอาจารย์คะหนูไม่อยากสวดมนต์นั่งสมาธิหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ไหมได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะง่ายๆเลยก็คืออาจจะวาดเขียนนะคะไปหากิจกรรมที่เราให้เกิดสมาธิแล้วเราแบบเหมือนจิตไม่ฟุ้งซ่านถ้าเราเครียดเราหากิจกรรมเนี้ยต้องทำกิจกรรมเนี้ยอย่างเช่นอาจจะเย็บปักถักร้อยอ่าอยู่กับธรรมชาติละตัวเองจากสายตาจากคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือสื่อโซเชียลสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้หรือว่าคุณเองอาจจะเอ่ออยู่กับการรดน้ำต้นไม้ตกแต่งต้นไม้นะคะวาดเขียนวาดรูปร้องเพลงเนี่ยมันมีหลากหลายอย่างหรือฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube มีเยอะแยะมากมายของฝรั่งก็มีของไทยก็มีนะคะหรือฟังเพลงบทสวดมนต์ก็ได้นะคะเพื่อทำให้เรามีสติมากขึ้นเราต้องทำนะเพราะพลังงานของคุณต้องใช้มันมากด้วยนะในเรื่องพลังจิตแล้วก็ในการแบบเขาเรียกว่าไงสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าทำบุญในเดือนนี้ของคุณยิ่งทำคุณยิ่งได้แต่อย่าทำแล้วหวังผลอะไรทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วคุณจะได้ดีเองสิ่งถัดไปนะคะอย่าลืมว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญมากนะคะความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของความดีนะคะแล้วมันก็จะทำให้เราเจริญเนี่ยแหละค่ะแต่อาจารย์เข้าใจพ่อแม่ดีก็มีพ่อแม่ไม่ดีโลกเรามีสองมุมค่ะอ่าขาวและดำนะคะฉะนั้นสำหรับบางคนที่พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาเราต้องเลี้ยงดูท่านกลับนะคะแต่สำหรับบางคนบอกว่าอาจารย์คะพ่อแม่หนูไม่ค่อยโอเคกตัญญูเท่าที่ไหวทำพอประมาณทำเท่าที่ไหวอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรอาจารย์เข้าใจนะคะเพราะอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีความคิดและ limit ของตัวเองอยู่แล้วนะคะมีความคิดทุกคนแหละอาจารย์เชื่อว่าคุณคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีสติแล้วฉะนั้นเราต้องต้องรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงกับตรงจุดนี้นะคะอ่าบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะก็อย่าลืมว่าเราเองต้องต้องไม่ลืมบุญคุณคนนะคะอาจารย์จะเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนเลยนะเพราะว่าอาจารย์ถือว่าเราเราเองเหมือนเป็นการทดแทนนะคะถือถือว่ามันเป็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 นสิ่งที่ดีเราทำเองแล้วเราสบายใจด้วยล่ะค่ะหลายๆอย่างนะคะอ่ะถัดไป เรื่องเมตตาจิตค่ะก็คือความคิดของเราอย่าคิดร้ายกับใครเป็นดีที่สุดนะพยายามหน่อยแล้วเราเองจะมีความสุขเองมันเป็นที่ตัวเราค่ะไม่ใช่ใครเราเองเนี่ยจะมีความสุขเองถ้าเรามัวแต่คิดลบคิดไม่ดีคิดไม่ดีคนอื่นอิจฉาริษยาเราเองต่างหากที่เป็นคนทุกข์นะคะการทำบุญถัดไปที่อาจารย์เห็นนะคะพลังงานที่ขึ้นมาจริงๆทำได้กับหลากหลายอย่างมากนะไม่ค่อยจำกัดวงนะในเดือนนี้ของคุณนะเพราะว่าคุณยิ่งทำยิ่งได้นะคะบางคนอาจจะเป็นบริจาคเสื้อผ้าเก่าทำกับน้องหมาน้องแมวช่วยคนพิการช่วยคนยากไร้ต่างๆตามหมู่บ้านต่างๆก็ได้อย่างอาจารย์จะทำกับครูเชาครูชาวลิตนะคะครูเรือจ้างข้างถนนอาจารย์เคยทำคลิปเอาไว้คุณไปเปิดดูได้นะคะอาจารย์มีรายละเอียดแปะเอาไว้ให้อาจารย์เป็นแค่สะพานบุญนะคะหรือไป search ใน Google เอาละกันนะคะแล้วติดต่อครูไปก็ได้นะคะเพราะว่าอาจารย์เองก็เป็นเป็นคนที่ทำบุญกับครูเชานะคะเพราะว่าท่านทำจริงๆอาจารย์จะเลิกทำกับคนที่ทำจริงๆนะคะไม่นั้นไม่กล้าพูดแบบนี้นะคะฉะนั้นลองไปดูก็ได้เพราะว่าช่วยคนพิการทั้งเด็กยันแก่เลยนะคะเยอะมากนะคะอ่าก็ไปทำดูละกันนะอ่าก็อาจารย์ก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยจริงๆพลังงานของคุณขึ้นดีแค่ปรับแค่บางเรื่องเท่านั้นเองขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะในวันเกิดนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์แล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตนสองสี่ห้าลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะทุกท่าน
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน สองสี่ห้า ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า ยี่สิบสี่หกห้า ได้เลยค่ะ